อ่าลูกสอเข้ามาครับลูกเกมครับเออ
ไปกินข้าวพุ่นแล้วตลาดพุ่นแล้ว
ตะวงเข้าบ้านเทียบไปมือนี่ กลับบ้านอย่างเทียบไปเจ้า <laughs>
งานกับพ่อเลี้ยว
มีจะมีเจ้าบ่ให้จังน้อยดอกเว้ย
ว่าให้ใครตัวอีปัว
<laughs>
ว่ามึงรวดว่าให้
อ่าลูกเกมครับลูกเกม อ่ะ พวกผมได้เกมครับลูกนี้ครับลูกเกม
เสิร์ฟครับสะนี่ สองสองนี่สนามนี้มีไหม
มาสองคนในยาวมึงกับใครมามานี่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 มา
เออโอเคจัดไปเออโอเค
เรือสาวบาท
จัดไปเลย
เดี๋ยวจะสนามว่า
เกม ไปไปไปเลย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 มีปัญหา
เดี๋ยวเราเนี่ยนะ
เลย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 
เออ เดี๋ยวไปเล่นสนาม
มันยังไงเออผู้ช่วยมาแล้วเมื่อกี้
เออสิเล่นแล้วเนี่ย
เอาไปเลยจัดไป
กับบักแก้ว ปราบเจ้า
ยาวกับไผ่ยาวกับล้น
ไปกับตัง
เออคำผายเออคำผาย ผายผายจัดไป
เออสนุกสนุก เดี๋ยวมาขึ้นแล้วมัน
เออจิไปญาติที่ยัง ซีเรียสทำไมอ่ะ
เราไม่ต้องเราไม่
เอากูไม่ได้กดกล้องจับบักหาเอ้ย โอ้ยเล่นทั้งคืนเสียไม่ถึงร้อยหรอก
มันถึงร้อยแล้วเมาก่อนเล่นไม่ได้แล้ว
แต่ผมเล่นไปสองเกมเสียไปร้อยกว่าแล้วเนี่ย
เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ
หายไปลูกนึง ได้ลูกไปมากเลย
เอาไปจะไปร่วมกันสนามที่
เปลี่ยนครับ แหมวางได้เนียบจริง
จะมาขอโทษทำไมโยนเข้าแค่นี้
ดูหลอดหลอดจะตี หลอดจะตี หลอดตีตะกิดตะกิดยังไม่ตาย จับมือกันอีกแล้ว
กูซ้อมอยู่ในบ้านกูเนี่ย
ดูสอมิวสิกครับสอมิวสิกจะเข้า สอมิวสิก ไม่ถึง
เยี่ยมเป่ง
แต่วันนี้กล้องก็ยังไม่ชัด ต้องเปลี่ยนกล้องใหม่แล้ว แต่ต้องช่วยกันสนับสนุนนะครับไม่งั้นไม่มีตังค์ซื้อกล้องใหม่
ตีไม่ได้ตีไม่ได้
โอ้ตก
ไม่ถึง
รับค่อยเหนียว
รอตังรอตังออกก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพื่อนเอามาเราหมดทำไม่ได้
นี่ดู
เราต้องกลางเลยนะ
เปิ้ลทีเกต
กลางแต่ว่า
มีช่องมีช่องให้อยู่มีช่องให้อยู่มีช่องให้อยู่ช่องครัวด้วย
เปิ้ลทีเกต จะเข้าเปิ้ลทีเกตเปิ้ลตีเกต
โอ้ยมันเลิกดิ
อ่าดี
มันเลิกมันเลิกมันเลิก
อาดลาดอาดลาด
เอ
ครับ
อนี่ละ นั่นละ
อ่า อ่า
นั่นกับบ่เปลี่ยนเลยล่ะ
ดีได้ เดินช่องนี้ได้แน่ไม่ติดเลย
ดูหลอดจะตีครับ
โอ้ยเดินช่องนี้หรอ
หลอดคนบาป หลอดคนบาป ตีเป็นตองเสร็จพรุ่งนี้ก็ไปยิงปลาอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้หลอดคนธรรมดาธรรมดา ไอ้สมชายคนธรรมดาช่อง สมชายคนธรรมดา